ขอบ่นอีกเรื่องนึงก่อนก็คือทำ React Grace Men อี พี ห้า ไว้แล้ว แต่ว่าคือไม่เคยลงคลิปอะไรที่เกี่ยวกับ ไลน์ ที วี ไง แล้วก็เลยถูกบล็อก คือในคลิปนั้นน่ะสัญญาไปแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะมาซื้อของ Official ของหน้าคอนอะไรเงี้ย ที่หน้าคอนแล้วก็จะไปทำกิจกรรมแจกกัน โอเคปะ แต่ว่าเมื่อกี้ไปดูแถว แถวที่แบบ โอ๊ยคนเยอะว่ะ คิดว่ามาเร็วอะนะ แถวที่แบบรับโปสเตอร์รับ เออรอ photo group อะไรเงี้ย ดูเหมือนจะมีคนเริ่มต่อแล้วอะเดี๋ยวก็น่าจะต้องไปต่อแล้วแหละ เดี๋ยวไปรับบัตรก่อน คนเยอะมาก อันนี้เดี๋ยวหาเพื่อนคุยเล่นก่อนนะ <laughs> เพราะว่าเหงาจริง แถวแถวรอซื้อของคือคนเยอะมาก ถือว่าเป็นเพื่อนใหม่ละกัน มาด้วยกันใช่ปะ อันนี้คือมาคนเดียวเว้ย ก็เลยแบบว่าเหงามาก แล้วคือแถวรออ่ะมันมันเยอะมาก มันประมาณหลายร้อยคนมาก ก็น่าจะได้อยู่กับสามคนนี้แหละ กันเหงา ได้อยู่อยู่กับสามคนนี้ไปก่อน อีกนานอ่ะ คิดว่านานมาก แล้วก็อันนี้ไปเอา ไปเอา photo group กับ hi-touch มาแล้ว แล้วก็โปสเตอร์ด้วย เหงาจริง แล้วคือกิจกรรมบูธข้างในคือเยอะมาก เดี๋ยวคุยกับคนรอบข้างนี่แหละ คุยไปเรื่อยๆ เป็นเมนใคร
ปอร์เช่
<laughs> อันนี้ดูรอบไหนเอ่ย
บ่ายสอง
บ่ายสองอ๋อมาสองคนใช่ปะอันนี้เมนใครเป็นเมนใคร
คือผมมาล็อกคนไว้นะครับ ก็คือเป็นแถว
ทำไมทุกคนมีเมนหมดเลยวะ
ห้าแถวตรงนี้นะครับ
ทำไมฉันไม่มีเมนเลยอะแกคือแถวของ Official อ่ะมันนานมาก มัน สิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะตอนเนี้ยแล้วคือแถวว่ายังไม่ขยับเลยเว้ยจากที่ถ่ายเมื่อกี้ก็เลยขอฝากฝากข้างๆอ่ะ ฝากซื้ออ่ะ เพราะว่าต้องไปถ่ายรูปแบบกลัวไม่ทันจริงๆ นี่ต้องถ่ายรูปตอนเที่ยง มาอันนี้เจอน้องคนหนึ่งที่บอกว่าไม่เป็นแบบเหมือนกันไม่มีเมน แต่ว่าชอบสุดคือปอร์เช่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้องแบบว่าน้อง
พี่เขาโชคดีไป
น้องมาจับแล้วก็บอกว่า
What?
เออเพราะว่าได้หมดเลย
อย่าบอกนะได้โปสเตอร์ด้วย
ใช่ได้โปสเตอร์ด้วย ดู react น้อง
พี่พี่บนศาลไหน
อันนี้น้องดูรอบทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งคือหนูอ่ะวันนั้นอ่ะหนูจองบัตรอันนี้ experience รอบทุ่มเล่าให้ฟัง
เอออันนี้อ่าอ่าอ่า
หนูอ่ะตื่นหกโมงไปเรียนเลขฝากแม่กับเพื่อนแม่กด
เออ
ก็คือถ้าแบบมันได้ก็ได้สองใบอ่ะถ้าไม่ได้ก็ขายต่อดี
อืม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 
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมดภายในนาทีเดียว
จริงพี่พี่อ่ะไม่ทันรอบทุ่มเลยอันนี้อันนี้ได้บัตรเท่าไหร่มาคือกดเองปะ
พันห้า
กดเองปะหรือว่าแบบ
กดเอง
บายน้องต้องไปแล้วเราต้องจากกันแล้วเพราะว่าอยู่คนละรอบกันน้องเมามันมากไปแล้วอันนี้รอกำลังจะเดินเข้าไป photo group แล้วนะตื่นเต้นมากตื่นเต้น
เจว่าไปนั่งตรงโมจิ
อยู่หน้าเจมอ่ะแล้วตื่นเต้นมากรู้สึกว่าเร็วมากอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบขบวนการเดียวกันคือมามาคนเดียวแล้วก็มาเจอกันตื่นเต้นมากแบบเข้าไปเข้าไปอะยังไม่ค่อยตื่นเต้นนะแล้วแบบเข้าไปแล้วคือเจอเลยอ่ะ
เออแบบ
ตอนนี้เพิ่งรู้สึกตื่นเต้นดูหน้าแดง
ขนลุกขนลุกขนลุก
ขนลุกจริงแล้วก็แบบพยายามแบบไปคุยแบบบอกเขาสู้ๆอะไรเงี้ย
แบบพยายามแบบอย่างนี้ใส่
เออเหนื่อยมากเมื่อกี้เดินเยอะมาก
ในคืนนี้ที่มีแค่เรา
ไปรอเข้าคอนละ
just me and you ที่ตรงนี้และเรื่องที่จะมีเพียงเราที่รู้
ไม่ต้องคิดเยอะ let's do what we wanna do.
อันนี้อันนี้เข้ามาแล้วนะทุกคนแล้วก็คือมาเจอพี่ที่นั่งข้างๆเขามาคนเดียวเหมือนกัน มาคนเดียวเหมือนกันแบบวันนี้คนที่มาคนเดียวเยอะมาก mission complete มากเจอเพื่อนที่มาคนเดียวเยอะมากรอรอรอ
ในคืนนี้ที่มีแค่เรา just me and you ที่ตรงนี้และเรื่องที่จะมีเพียงเราที่รู้ไม่ต้องคิดเยอะ let's do what we wanna do I'm to you I'm to you ฝันละเมอจับมือฉันข้ามผ่านคืนนี้ด้วยกันไม่มีอะไรจะดีกว่านี้เวลาที่แสนพิเศษ ให้เราเธอไม่มีใครแค่จดจำนาทีนี้ I just wanna get close to you ไม่รู้ฉันจะภูมิใจนี้อยู่ Oh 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 Never found someone like you. I just wanna get close to you. คิดว่าเธอคิดเหมือนฉันอยู่ Just wanna oh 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 oh
อะไรอ่ะของปอร์เช่
เลิศอันนี้เลิศมาก
ใครเนี่ย
백만 원
ปอร์เช่หรือเปล่า
Someone real bitch. 백만 원 내 목이 새끼 bitch. 그는 밤
เลิศเลิศเลิศ
그게 내 방 bitch. 불의 여지 저 미리 go blind 숨어봐. 백만 원 Someone real bitch. 백만 원 내 목이 새끼 bitch. 그는 밤 그게 내 방 bitch. 불의 여지 저 미리 go blind 숨어봐. 백만 원 이같이 중요한 춤을 춰 임마. 백만 원
깨고 부딪혀야 해. 크게 소리쳐야 해. 멀리 던져가도 Now slow it down for me, baby, 'Cause I love the way it feels when we cry. Our connection's so magnetic on the floor. ใจมันยังอยู่ใกล้เกินกว่าคนนั้นที่อยู่ใกล้เธอ ได้ไม่ยิ่งขึ้นฝันบอกแค่อยู่ในฝันที่ต้องตื่นเสมอ รักกันว่าผู้ชมที่ไม่เคยดีพออยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคยจะหันมามองถ้าฉันจะเปลี่ยนจากคนที่อยู่ใกล้เปลี่ยนไปเป็นคนหนึ่งที่ใช่ต้องทำยังไงบอกที่ได้ไหมให้ฉันโชคดีพอ โอ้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 เพราะฉันนั้นเฝ้ารอ I just need you. I just want you. I just love you.
จบแล้วนะนี่คือจบจบคอนรอบบ่ายสองแล้ว แล้วก็ได้ของ Official แล้ว อันเนี้ยของ Official อ่ะคือขอบคุณแม่น้องมากเพราะว่าเราอ่ะฝากน้องไว้ใช่ไหม คิดว่าตอนเที่ยงอ่ะไม่ทันเพราะว่าต้องไปถ่ายรูป photo group และทีเนี้ยก็เลยฝากน้องไว้ทีนี้น้องจะถึงแล้วแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันแม่เขาก็เลยเข้าไปรอซื้อให้ตอน high touch คือตื่นเต้นมากคือมันถ่ายอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเออทุกคนน่ารักมากแบบโอ้ย อธิบายไม่ถูกมันฟินจริงตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบเร็วมาก ออกมาจากตรงโซน Impact แล้วนะเนี่ยออกมาแล้ว แล้วก็มาหาทางกลับบ้านกันเถอะตอนนี้ว่าฉันจะกลับยังไงแต่จริงๆอยากได้รอบทุ่มมากอยากได้อีกรอบนึงอยากดูแม่งสองรอบเลย เดี๋ยวหาทางกลับก่อนนะแล้วก็แบบ ทั้ง photo group ทั้ง high touch คือเวลาแม่งผ่านไปเร็วมากคือแบบ high touch แบบแต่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 ยังแบบยังได้บีบมือจับมืออะไรเงี้ยยังได้คุยบ้างบางคนกับกัปตันอะไรเงี้ยนี่ได้คุยกับกัปตันตลอดเลยว่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบเข้าไปในห้องถ่าย photo group ใช่แล้วก็ชูสองนิ้วให้แล้วบอกว่าสู้ๆอ่ะเขาแบบเออแบบไอ้นี่มาตอบกลับมี react ตอบกลับมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวหารถกลับบ้านก่อนนะ มาอันนี้มาอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งแล้วหนีคนออกมาเพราะว่า คนเยอะมากแล้วก็จะเล่าประสบการณ์รู้สึกว่าในคอนเนี่ยจะบอกว่าความรู้สึกแรกนะตั้งแต่แบบ วี ที อาร์ วี ที อาร์ ที่แบบเออ วี ที อาร์ เริ่มคอนขึ้นอ่ะคือเหมือนจะร้องไห้อ่ะเหมือนเป็นแบบว่าการเปิดตัวที่แบบเพื่อจะจบอ่ะรู้สึกไม่รู้รู้สึกแปลกมากจะร้องไห้แรกๆแล้วก็มีมีร้องไห้ช่วงหนึ่งช่วงไหนจำไม่ได้ช่วงกลางๆนี่แหละไม่ใช่ช่วงช่วงหลังช่วงหลังอ่ะเหมือนเก้าคนอ่ะนายไปไหนก็คือไม่ค่อยพยายามแบบไม่บิวไม่ร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังซึ้งอยู่ดีรู้สึกว่าสองชั่วโมงผ่านไปไวมาก แล้วก็อ่าลืมบอกไปว่าของที่จะแจกใช่ที่จะจัดกิจกรรมมีของ Official คือแฟ้มอันนี้แล้วก็ เป็นสติกเกอร์อันนี้จะแจกคู่กันเลยอ่ะให้ให้สองอย่างเลยนะแล้วก็อย่างที่สองเดี๋ยวจะปริ้นเป็นรูปโพลารอยด์อ่ะรูปโพลารอยด์ฟิล์มแท้เป็นรูป nine by nine ให้สี่รูปอีกหนึ่งรางวัลก็คือเป็นสองรางวัลนะ ก็แค่กด subscribe ช่องนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าชอบใครหรือว่าเมนใครใน nine by nine แล้วเพราะอะไรอยากรู้จริงๆเพราะเนี่ยหาเมนไม่ได้จริงๆคลิปนี้ขอโทษจริงๆเพราะว่ามีแต่หน้าฉันแบบใกล้ไม่อยากถ่ายไกลกลัวแบบว่าเสียงรบกวนเยอะหลังจากนี้น่าจะทำ รีแอคชั่น nine by nine เก็บตกเรื่องนึงที่ลืมพูดก็คืออยากรู้ว่าใครที่ได้ดูรอบทุ่มครึ่งอ่ะคอมเมนต์คุยกันหน่อยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่านี่เข้าแค่รอบบ่ายสองโอเคไหมโอเคเนาะใครเข้าสองรอบยิ่งควรเม้นว่ามันต่างกันยังไงอยากรู้ feel อยากรู้ความรู้สึกมากๆคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ฉันอยากรู้ฉันอยากรู้คอมเมนต์เดี๋ยวนี้ subscribe ด้วยไลค์ด้วยร่วมกิจกรรมหรือยัง